การเอามาวิเคราะห์ ประสิทธิภาพของกิจการใด ๆ ที่ท่านจะไปซื้อหุ้นกับกิจการนั้น หรือบริษัทที่ท่านจะไปร่วมลงทุนเป็น partner การดูเรื่องของวงจรเงินสด cash cycle นี่สำคัญมาก ดูว่าเลือดการไหลเวียนของเงินเขาดีไหม เหมือนร่างกายเรานะ การไหลเวียนของเลือดเราดีไหมสำคัญเหมือนกันเนาะก็คือใช้3ค่าเนี่ยของเอาร้านสะดวกซื้อก่อนเนาะในปี 63 เขามี AR ratio อยู่ที่ 57.55 ปี 64 อยู่ที่ 92.90 นะปี 65 อยู่ที่ 238.21 โอ้โห ตัวเลขเยอะ เพราะฉะนั้นระยะเวลาเก็บหนี้ของเขา มันจะเปลี่ยนไปตามตัวเลขข้างต้น ในปี 63 เขา 6.34 วันนะฮะ ในปี 64 เขาอยู่ 3.93 วันนะฮะ ในปี 65 เขาอยู่ 1.53 วันมีระยะเก็บหนี้ น้อยมาก แค่วันกว่าๆเห็นยัง ร้านสะดวกซื้อเขาจะมี period เนี่ย เวลาเนี่ยเขาจะน้อย เขาเก็บลูกหนี้ได้ไว ของมาปุ๊บขายปั๊บเก็บเงินไปเพราะฉะนั้นตัวเลขเขาจะน้อยมากเลย เห็นยัง ตัว AR ratio เนี่ย เอาเยอะๆไว้ก่อน ถ้าดีมีตัวหารเยอะ พอเอา306มาตั้งเอานี่หารปั๊บมันก็เหลือแค่1วันกว่านะ1.53 วันไปสุดยอดมากเลย เอาเปลี่ยน inventory turnover ratio ก่อนเนาะคืออัตราส่วนหมุนเวียนสินค้าคงเหลือของเขาเป็นเท่านะ เป็นเท่าเขาปี 63 12.98 เท่า ปี 64 10.81 เท่า ปี 65 11.98 เท่า มาดูจำนวนวัน ระยะเวลาขายสินค้าเฉลี่ย ในปี 63 เขา 28.11 วัน ปี 64 เขา 33.76 วัน ปี 65 เขา 30.47 วัน ร้านสะดวกซื้อนี่เข้ามีสินค้าของเขาเอามาปุ๊บในสต็อกในโรงงานศูนย์กระจายสินค้ารวมทั้งอยู่ใน สาขาอะไรต่างๆ เขามีเวลาแค่ไม่เกิน1เดือนเองนะสินค้าเขาระบายออกหมดภายใน1เดือนทันทีเลยเห็นยัง สภาพคล่องเขาดีมากเลยร้านสะดวกซื้อนี่เห็นยัง AP ratio เขาคือในปี 63 เขา 4.53 เท่า ในปี 64 เขา 4.58 เท่า ในปี 65 เขา 5.84 เท่า ระยะเวลาในการชำระหนี้ของเจ้าหนี้คือ average payment period เขาเป็นยังไงเนาะก็คือในปี 63 เขาดี 80.53 วัน ในปี 64 เขา 79.77 วัน ในปี 65 เขา 62.4 วันท่านเห็นหรือยัง การชำระหนี้เขาใช้เวลา2เดือน แต่เขาเก็บลูกหนี้ได้แค่1เดือน ร้านสะดวกซื้อ สุดยอดไหม เอาของจากซัพพลายเออร์ส่งมาให้อ่ะ เป็นเจ้าหนี้เขาอ่ะ เพราะว่าร้านสะดวกซื้อร้านเนี่ย เขาไม่ได้ผลิตเองเลยนะ เขาก็รับจากโรงงานนู้นโรงงานนี้ซัพพลายเออร์เขานั้นเลยแต่เขามีเครดิตเกือบ2เป็นเท่าไหร่2 เดือนอ่ะ เขาไปเก็บหนี้ลูกค้าที่ซื้อเข้ามาซื้อในร้านเขาเนี่ยใช้เวลาเฉลี่ยละ1 เดือน เขาได้กำไรเวลาตั้ง1 เดือนเห็นไหม นี่นะทำให้กิจการของบริษัท เรื่องของร้านเกี่ยวกับร้านสะดวกซื้อนี่ มีสภาพคล่องที่สูงมากๆเลยเก็บเงินไวจ่ายเงินช้าแล้วเอาวงจรเงินสดเอาทั้งหมดอะทั้ง ไม่ว่าจะเป็นทั้ง AR ratio Inventory ratio แล้วก็ AP ratio เนี่ยเอามารวมกันจะออกค่าลบหรือบวกนะปรากฏว่าในปี 63 ลบ64ลบ 46.07 วัน นะในปี 64 เขาลบ 42.8 วันในปี 65 เขาลบ 30.45 วัน ตัวเลขลบ ดีนะ ยิ่งมีเวลาจำนวนวันติดลบ การสภาพคล่องของเขาเนี่ยประสิทธิภาพเขาจะเก่งเขาจะยอดเยี่ยมมากยินดีทุกท่านด้วยที่เอาความรู้ไปคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ เอาไปใช้ปรับปรุงใช้ ท่านที่อยู่ระหว่างเดินทางขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วทำมาค้าขายก็ให้ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยรวยปังๆมีกำไรปังๆเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญมีแล้วให้ได้และแบ่งปันเพราะว่าบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จทั้งหมด เนื้อหาวันนี้ถ้าท่านชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์มีความคิดเห็น อะไรท่านพิมพ์มาเดี๋ยวผู้จัดจะเข้าไปตอบเนาะขอบคุณมากครับทุกท่านครับ